ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย AIS One-2-Call นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและเน็ต AIS นะครับก็จะมีทั้งตัวที่ใช้ point และก็ไม่ใช้ point นะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ เน็ตตัว S ที่ 1 กดดอกจัน550ดอกจัน3350สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน 1 ชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่ 2 เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน550ดอกจัน3352สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน 1 ชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่ 3 เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน777ดอกจัน160สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 4 เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน777ดอกจัน747สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 5 เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน550ดอกจัน3354สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน 1 ชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่ 6 เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน550ดอกจัน135สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะครับ เน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน550ดอกจัน3351สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน 1 วันนะครับ ก็ครบไปทั้ง 7 ตัวแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ